Hit me baby one more time. Behind the scene พามาดูเบื้องหลังของ challenge ออกตามเพลงฮิตยุค เก้าสิบ นะคะ เป็น challenge ที่แบบใหม่ล่าสุดของดาวเลย แล้วก็ดาวไม่เคยทำแบบ challenge แบบนี้มาก่อน ก็เลยต้องใช้เวลาในการออกแบบท่าออกกำลังกายให้ไปพร้อมๆกับเพลง ซึ่งรอบนี้ดาวมีทั้งหมดแบบ ยี่สิบ เพลงเลย ต้องใช้เวลาหลายวันมากนะคะ เพื่อที่จะแบบออกให้แบบมันพอดีกับเพลงอ่ะ ก็ ยี่สิบ เพลง เดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องใช้เวลากี่วันนะคะ ในการที่จะคิดท่าแต่ละท่าแล้วก็ฝึกก่อนที่จะถึงวันอัดจริง วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่จะอัดยี่สิบ ยี่สิบเพลงหรือเพลงอะไรบ้าง มันก็กุย เอ้ย มันก็กุย My Boy อ่าคือจะบอกว่าบางเพลงอะนะไม่รู้จักเลยนะอาซาเรเจผ้าเช็ดหน้า Barbie Girl Super Junior Sorry Sorry อันนี้รู้ กุยมันกุยมันกุยเพียงอืมไม่ไหวพอ เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งเพลง โอ้โห ดูเหงื่อ ซึมอยู่นะ เหงื่อซึมอยู่นะ นี่ก็จะเขียนออกมาเลยว่าแต่ละท่าคืออะไร intro ตอนไหน คอรัสตอนไหน bridge ตอนไหนด้วยนะ นี่ครบหมดค่ะเฮ้ย เหนื่อย อันนี้คือแค่เพลงแรกอยู่เลยอีกสิบเก้าเพลง สู้ๆ ไปสองวันนะคะ วันนี้จะมาคิดต่อ วันนี้ตั้งเป้าตัวเองว่าจะต้องคิดให้ได้แปดเพลง นี้เวลาเกือบหกโมงนะคะ ลองดูว่าแปดเพลงเนี่ยเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมง กลัวคิด คิดท่าไม่ทันวันถ่าย ตอนนี้สองทุ่มค่ะ มืดไปเรียบร้อย วันนี้ขอจบที่ห้าเพลง เย้ห้าเพลงนะคะ ในระยะเวลาตั้งแต่ห้าครึ่งใช่ไหม จนถึงสองทุ่มค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่ออีกสาม แต่จริงๆพรุ่งนี้มันมีเป้าก็คือต้องต้องทำสิบเนาะ แต่ก็รอดูแล้วกันว่าเสาร์อาทิตย์เราจะต้องทำงานเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เหมือนจะไม่ถึงเป้าค่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเยอะอยู่ห้าคลิป เดี๋ยวถ้าคืนนี้ถ้ากินข้าวเสร็จก็อาจจะมาต่อถ้าไหว Good morning ค่ะ วันนี้ก็ดื่มมัทฉะตั้งแต่เช้าเลย ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องซ้อมท่าค่ะ แล้วก็คิดอีกหกเพลงนะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะไปถ่ายที่เอ่อที่สตู หรือว่าที่ห้องพักที่เราเช่าไว้นะคะ Airbnb ที่เราเช่าไว้เนาะ ก็ ตื่นเต้นมากเลย เราจะทำได้ไหม ต้องสู้ ต้องสู้ค่ะ โอ้เหนื่อยมาก ทุกคนจะเต้นแล้วนะ มาถึงที่ถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวพาดู ก็จะเป็นมุมที่จะถ่ายก็จะวางกล้องประมาณนี้ Let's go ฉันเหนื่อยมากนะ เพลงที่สอง ต่อไปค่ะ ชาลาลา โอค่ะ ไปต่อเลย Hit me baby one more time เสร็จสักที เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จสักที เสร็จจริงๆ เสร็จที่เสร็จที่ไม่ต้องถ่ายแล้ว เสร็จแล้วว้าวอยากให้คนเข้า challenge เยอะๆ จะได้หายเหนื่อย แล้วก็ทำใหม่ๆให้อีก